ที่ดินวิวสวย สวัสดีครับ ผมไอซ์ครับ คลิปนี้จะพามาชมที่ดินแปลงสวยขนาด สอง ไร่นะครับ ตั้งอยู่ในบริเวณชุมชนวัดหนองยายบัว ตำบลหนองกวาง อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีครับ ในโครงการบ้านไร่ไอดินเฟสสอง แปลงนี้นะครับ ห่างจากวัดหนองยายบัว และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร ห่างจากถนนเส้น สี่ศูนย์สองสอง แปดร้อย เมตร ห่างจากอบต.หนองกวาง สิบ กิโลเมตร ห่างจากเทศบาลหนองตากยา และตลาดนัด ซี เจ หนองตากยา ประมาณ สิบ กิโลเมตร ห่างจากสายใต้ใหม่กรุงเทพ เก้าสิบสี่ กิโลเมตร เท่านั้นครับ ซึ่งใช้เวลาเดินทางมายังแปลงที่ดินไม่ถึง สอง ชั่วโมงครับผม และแปลงที่ผมจะมานำเสนอในคลิปนี้นะครับ ก็คือแปลง แปด บี นะครับ ด้านหน้านี้เลยนะครับ ขนาด สอง ไร่นะครับ หน้ากว้างติดถนนลาดยาง สามสิบหก เมตรนะครับ ล้อมรั้วคาวบอย สาม ชั้นให้อย่างสวยงามเลยนะครับ ด้านข้างกว้างประมาณ แปดสิบเจ็ด เมตร และด้านท้ายกว้าง สามสิบหก เมตร เท่ากับด้านหน้านะครับ เรียกได้ว่าเป็นแปลงสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมในแปลงกันเลยนะครับ สำหรับแปลง แปด บี นี้นะครับ ราคาเพียงไร่ละ สี่แสนหกหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ถัดมานะครับ ผมจะพามาชมดินในแปลงนี้เลยนะครับ เป็นดินดำเลยนะครับ แร่ธาตุอุดมสมบูรณ์มากๆ เพาะปลูกอะไรก็งามเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ แปลงนี้นะครับ จะเหมาะมากกับการปลูกบ้านตากอากาศนะครับ แล้วก็ปลูกต้นไม้ พืชผักสวนครัวต่างๆนะครับ และแปลงข้างๆนะครับ ก็เป็นแปลงเพื่อนบ้านในโครงการบ้านไร่ไอดินเฟสสองนะครับ ตอนนี้ก็จะปลูกพืชผักสวนครัวอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกทิศทางของแปลงนี้ให้นิดนึงนะครับ ด้านหน้าของแปลงนี้นะครับ หันออกทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ ก็จะมีบ้านเพื่อนบ้านนะครับ กำลังปลูกเลยนะครับ ใกล้เสร็จแล้ว สีฟ้าสดใสมากๆครับ ส่วนด้านนี้ก็จะมีวิวภูเขาสวยงามมากๆเลยเช่นกันครับ และด้านนี้ก็จะเป็นทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ เป็นแปลงเพื่อนบ้านของเรา มีซุ้มศาลาไม้ไผ่ด้วยนะครับ และด้านนี้นะครับจะเป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ ด้านท้ายของแปลงนี้นะครับ จะมีต้นสักอยู่นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ที่เห็นบ้านทรงไทยขึ้นอยู่หนึ่งหลังนะครับ แล้วก็กำลังขึ้นเสาเอกอีกหนึ่งหลังนะครับ ก็เป็นเพื่อนบ้านในโครงการบ้านไร่ไอดินเฟสสองนี้เองครับ ถัดจากตรงนี้ไปประมาณ หกร้อย เมตรนะครับ ตามถนนลาดยางด้านหน้านี้เลยนะครับ ไปจนสุดทางแล้วก็เลี้ยวขวานะครับ ก็จะเจอกับออร่าพาร์ครีสอร์ทนะครับ บรรยากาศดีอาหารอร่อยครับผม และทางด้านนี้นะครับ ที่วงกลมอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นโครงการบ้านไร่ไอดินเฟสหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้ปิดโครงการเรียบร้อยแล้วนะครับ มีลูกค้ามาปลูกบ้านอยู่สี่หลังแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปชมโครงการหนึ่งกันครับ ไปกันเลยครับกลับมาที่โครงการสองของเรานะครับ แปลงนี้นะครับ แปด บี นะครับ ขนาด สอง ไร่ ราคาไร่ละ สี่แสนหกหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ สาธารณูปโภคครบครันเลยครับ น้ำไฟผ่านหน้าที่เรียบร้อยนะครับ ล้อมรั้วสวยงามอย่างที่เห็น แล้วก็โอนฟรีอีกด้วยนะครับ เรียกได้ว่าราคาเนี้ย ณ ชั่วโมงนี้นะครับ หายากมากๆแล้วนะครับ กับที่ที่ครบครันแบบนี้นะครับ และโครงการนี้นะครับของเราเนี่ยลูกค้าโอนหมดแล้วนะครับ เหลือเพียงแค่สองแปลงสุดท้ายนะครับ ก็คือแปลง แปด บี อันนี้นะครับ ขนาด สอง ไร่ แล้วก็แปลงด้านข้างที่ติดกันนะครับ แปด เอ นะครับ ขนาด สอง ไร่เช่นกัน หน้ากว้างติดถนนลาดยาง สามสิบหก เมตร เช่นกัน แล้วก็ด้านข้างกว้างประมาณ แปดสิบเจ็ด เมตร เช่นกันนะครับเรียกได้ว่าสเปคเดียวกันเลยนะครับ เหลือสองแปลงสุดท้ายแล้วครับ ให้ลูกค้าได้จับจองนะครับ แล้วเรามีข่าวดีมาบอกกับลูกค้าที่สนใจผ่อนด้วยนะครับ แปลงนี้เราเปิดโอกาสให้ลูกค้าผ่อนได้นะครับ ไม่เกิน สามสิบหก งวดนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หก แปด เก้า ผมไอซ์ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับที่ดินวิวสวยด้วยนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้า รับรองสวยแน่ สวัสดีครับ